วิดีโอวิดีโอ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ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 
เอาจะได้เป่าไหมเนี่ย เอาลองลอง standard Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you oh, oh. Happy birthday to you oh, oh. Happy birthday Happy birthday พี่ขออวยพรครับเชิญเลยพี่เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องชายผมนะครับ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของอ่าพี่อ้อของน้องๆ colourcard แล้วก็ ทีมงานของ thepubb นะครับ ก็ขออวยพรให้อ้อมีความสุขนะครับ คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างที่คิด แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างคิดสองเท่ามากกว่าที่อ้อคิดนะครับ ขอบคุณที่ดูแลพวกเราอ่าอ่า colourcard แล้วก็พี่อูแล้วก็ขอให้ดูแลพวกเราอย่างนี้เป็นนานๆอย่าทิ้งพวกเรานะ ขอให้อ้อมีความสุขมากๆ จากพวกเรา colourcard และก็อู๋พันทางครับ
เย้ ปีนี้ปีนี้ครับก็
เป่าไม่ดับ
อยากให้งาน คิดอยากสิ่งที่คิดนะครับคืออยากอยากให้พวกเรามีงานกันเยอะๆนะครับ ก็แล้วก็ สร้างงานกันไปเรื่อยๆกันนะครับ อาจจะเป็นแบบเออเราอาจจะเริ่มต้นกันเพิ่งเริ่มกัน แต่ว่าพี่เชื่อว่า น้องๆหลายคนมีความสามารถที่จะพัฒนาคือพี่กับพี่อูคิดกันมาตลอดว่าอยากสร้างงานอ่ะอยากสร้างงานให้ ให้หาดใหญ่มันมีงาน ในหลายๆรูปแบบขึ้นมานะครับ แล้วก็สนุกสนุกกับมันกันนะครับ ก็คิดว่าเริ่มต้นกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นกันไปกันเรื่อยๆนะครับ ครับผมขอให้เป็นจริงนะครับ
Happy birthday to you เอา เออยอ
เอออ่ะพี่ เอาใหม่เอาใหม่
นี่นะครับพี่อ้อนะฮะ
เย้
ของพี่อ้อมีอยากจะเปิดเพลงนี้มานานมากแล้วครับไม่เคยไม่เคยเปิดเลยครับ
เอาเพลงนี้
สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ
มอบให้กับพี่อ้อนะครับ
ให้พี่อ้อเลยครับ
ดีเจบอยส์นะครับดีเจบอยส์นะครับ
ดีเจบอย
โอ้โหขอบคุณมากครับดีเจบอยครับ
โอ้ย
ฉันไม่เคยคิด ครั้งหนึ่งในชีวิต จะเจอ
ทีเด็ดครับเพลงนี้ครับ
โอเค
ทีเด็ดครับ เพลงของใครครับ เพลงของเขาครับ
อ๋อ
คนนี้ครับเจ้าของเพลง อันนี้แรปเตอร์อย่างเดียวครับ เสียดายนะครับ ผมเสียดายนะครับ สมัยก่อนว่า ผมเกิดไม่ทันถ้าผมเกิดทันแบบว่าผมคงจะได้เล่นร่วมกับวงนี้แล้ว
อ่า bye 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 แล้ว โอเค